โอ้โห เก่งจังเลยเพนนี่ เธอยอดเยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะทอม โอ้โอเธอดูไม่ดีเลย โอ้ โอ้ไม่นะ เธอไหวไหมเพนนี่ ทอมช่วยพาเธอไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม ต้องให้แอมเบอร์ตรวจเดี๋ยวนี้เลย แอมเบอร์ เรามีเหตุฉุกเฉิน เพนนี่ตกลงมาและทอมก็ลากเธอมาที่นี่ เธอช่วยหน่อยได้ไหม มาแล้ว โอ้ เพนนี่ผู้น่าสงสาร เอาล่ะเพนนี่ แอมเบอร์จะต้องตรวจเธอก่อน ไม่ต้องกลัวไป แอมเบอร์จะดูแลเธออย่างดีเลย โธ่ดนตรีเสียงดังทำให้เพนนี่รู้สึกแย่ลงกว่าเดิม คุณแม่พูดถูกนะ ขอบคุณที่พยายามจะทำให้เพนนี่รู้สึกดีขึ้น แต่ว่าเปิดดนตรีเสียงดังเนี่ยไม่ช่วยเลย เธอจะทำอะไรก่อนดีแอมเบอร์ นั่นคือปีกของเพนนี่หรอ รู้สึกดีขึ้นไหม เป็นความคิดที่ดีมากแอมเบอร์ ยานี้จะช่วยทำให้ท้องเธอรู้สึกดีขึ้นนะเพนนี่ เอาล่ะ รสชาติจะขมนิดนึงนะ แต่นี่ก็ดีกว่าอาการท้องปั่นป่วนใช่ไหมล่ะ ดื่มเข้าไปเลย เห็นไหมล่ะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นใช่ไหม เธอดูดีขึ้นแล้วนะเนี่ย ไงเบบี้แอมเบอร์ อ๋อ ประคบเย็น น่ารักจริงๆเลย เพนเพนนี่ เธอพร้อมจะกลับบ้านหรือยัง ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะแอมเบอร์ แล้วก็ความช่วยเหลือของหนูด้วยเบบี้แอมเบอร์ช่างเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมจริงๆ อู้ แล้วก็อย่าลืมหยิบขนมกลับไปด้วย ไงทอม มาดูเพนนี่เล่นสนุกอีกแล้วนะสิ ท่าทางเธอจะรู้สึกดีขึ้นมากเลยนะ ไว้เจอกันคราวหน้า บ๊ายบายแอมเบอร์ บ๊ายบายเบบี้แอมเบอร์ แล้วเจอกันคราวหน้านะเพื่อนๆ รีบไปไหนนะแมท เธอกำลังไล่จับรถซิ่งอยู่อย่างนั้นหรอ
อ่าฮะ
นี่ เสียงไอฟังดูไม่ดีเลยนะ
เกเดปาเปเป
เธอไหวไหม โอเค ถ้าเธอว่าอย่างนั้น เขาอยู่นั่น แมท เธอควรชะลอความเร็วหน่อยนะ
โอ้
ไปหาแอมเบอร์กันเถอะ เขาจะรักษาอาการไอให้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาจับเจ้ารถซิ่งกันต่อ
อือฮึ
ไงแอมเบอร์ เบบี้แอมเบอร์ แมทเจ้ารถตำรวจอายใหญ่เลย เธอช่วยเขาหน่อยได้ไหม ได้หรอ เจ๋งไปเลย โธ่นั่นไง ไออีกแล้ว ตามแอมเบอร์ไปที่ห้องตรวจเลย
อ๋อ
เธอจะทำอะไรก่อนดีแอมเบอร์ หาสาเหตุโดยการตรวจลิ้นของแมท แลบลิ้นออกมาเลยแมท นั่นล่ะ แมท เธอช่วยเลียนแบบเบบี้แอมเบอร์ได้ไหม เป็นอะไรหรอ คอของแมทนั้นล้าแล้วก็ร้อนมากเลยงั้นหรอ เธอมีอะไรที่จะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นหน่อยไหม นั่นอะไรน่ะ ไซรัปเพื่อบรรเทาอาการเจ็บคอสินะ เราต้องใช้อะไรอีกไหม ช้อนงั้นหรอ
Huh? Hmm. Ba ba ba
ไม่เอานะแมทพอแล้ว เราช่วยอะไรแมทได้อีกเอ่ย บรรเทาอาการร้อนในคอของเขา โอเค เราต้องใช้อะไรน่ะ รู้ไหมล่ะเบบี้แอมเบอร์ ก้อนน้ำแข็ง เก่งมาก ระวังนะ อย่าให้ก้อนน้ำแข็งลื่นๆหยดลงพื้นล่ะ ทำได้ดีมากทุกคน ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะ อย่าลืมหยิบขนมติดมือกลับไปด้วยละแมท
Ba ba ba.
เก่งมากแมท ไว้เจอกันคราวหน้า
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Oh. Oh.
โอ้โห แครี่ ขนมเยอะจังเลย
Oh. Mm. Mm.
โธ่ แครี่ เธอปวดท้องเหรอ เธอดูไม่ดีเลยนะ
Oh.
เธอน่าจะไปโรงพยาบาลแล้วให้แอมเบอร์ตรวจนะ
Mm.
ไม่ต้องห่วงแครี่ แอมเบอร์จะดูแลเธอเอง ไปกันเถอะ
Mm.
สวัสดีแอมเบอร์ แครี่มาพบ เขามีอาการปวดท้องน่ะ เธอช่วยหน่อยได้ไหม แครี่ แอมเบอร์ให้เธอเข้าพบได้แล้วล่ะ
Hmm.
ตามแอมเบอร์เข้าห้องตรวจไปได้เลย
Oh.
ไหนอ้าปาก
Ah. Hmm.
แครี่จะไม่เป็นไรใช่ไหมแอมเบอร์ เขากินขนมหวานเข้าไปเยอะมากเลยล่ะ
Mm-hmm.
ขนมหวานควรจะเป็นเหมือนของรางวัล ไม่ใช่มื้ออาหาร มันเต็มไปด้วยน้ำตาล ซึ่งไม่ดีต่อร่างกายเลย ไม่เป็นไรแครี่ แอมเบอร์จะรักษาเธอเองนะ และตอนนี้ สเปรย์หมอกสุดพิเศษที่จะทำให้เธอสดชื่นขึ้นมาแครี่ หลับตา
Mm-hmm.
และคิดถึงการขับรถเลียบชายหาดที่สวยงาม ลืมตาได้แล้ว
Mm.
อยู่ตรงนั้นนะแครี่ เธอต้องการซุปไก่สักถ้วย แล้วก็น้ำด้วย นี่จ้ะ ร่างกายของเธอต้องการของเหลวเยอะเลยล่ะ
Mm. Mm.
นี่มื้อกลางวันของเธอ เบบี้แอมเบอร์ ซุปไงล่ะ เธอพร้อมแล้วแครี่ กลับบ้านได้แล้วล่ะ อย่าลืมพักผ่อนบ้างนะ แล้วก็เพลาๆลงกับขนมหวานหน่อยล่ะ
Mm-hmm. Mm.
Mm.
เก่งมากแอมเบอร์ แครี่ดูดีขึ้นเยอะเลย แล้วเจอกันคราวหน้า ไงทุกคน มีงานทำเยอะเลยสิวันนี้ ต้องกลบหลุมที่พื้นให้เรียบร้อย เอาล่ะ งั้นพวกเธอก็ไปทำกันต่อเถอะ ชาลี เธอจะเอาอิฐพวกนั้นไปไว้ที่ไหนเอ่ย ไว้ข้างบนหลุมหรอ โอเค แต่ระวังอย่าชนกันนะ โอ้ไม่นะ พวกเธอไหวไหม ชาลีไม่เป็นไร แล้วเธอล่ะ โธ่เอ้ย ท่าทางพวกเธอจะชนกันค่อนข้างแรงเลยล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ เราไปโรงพยาบาลกันเถอะ แอมเบอร์ช่วยได้ สวัสดีแอมเบอร์ ชาลีกับคริสโตเฟอร์ชนกันที่บริเวณก่อสร้าง แล้วคริสโตเฟอร์ก็มีรอยช้ำเบ้อเริ่มเลยล่ะ เขาอยู่นี่ไง ตามแอมเบอร์เข้าไปในห้องตรวจเลย เธอไม่ต้องไปชาลี รออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเพื่อนเธอก็ออกมาแล้ว
Mm-hmm.
ก่อนอื่น แอมเบอร์ต้องวัดอุณหภูมิเธอก่อนนะ ไม่ต้องห่วงคริสโตเฟอร์ ไม่เจ็บหรอก เบบี้แอมเบอร์ ช่วยหยิบเทอร์โมมิเตอร์ให้หน่อยได้ไหม ขอบใจจ้า เอาล่ะ อ้าปาก ไม่ใช่หนูแหม แอมเบอร์ต้องวัดอุณหภูมิของคริสโตเฟอร์ ไม่ใช่หนูซะหน่อย ว่ายังไงบ้างแอมเบอร์ อุณหภูมิของคริสโตเฟอร์ปกติดี เยี่ยมไปเลย งั้นตอนนี้มาดูรอยช้ำกันดีกว่า นั่นอะไรน่ะ ยาช่วยบรรเทาอาการเจ็บ ทำอะไรต่อดี เราต้องพันผ้าพันแผลรอบๆหม้อบดของคริสโตเฟอร์อย่างนั้นหรอ ได้เลย เบบี้แอมเบอร์ช่วยเราหน่อยได้ไหม เอาล่ะคริสโตเฟอร์ ถ้าเธอช่วยหมุนหม้ออบของเธอ ผ้าพันแผลก็จะพันรอบพอดีเลย เก่งมากทุกคน ชาลีอยู่นี่แล้ว เขารอเธอตลอดเลยนะ บ๊ายบายทุกคน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า ไฟไหม้ลุกลามจริงๆแฟรงค์ ดูเหมือนว่าเธอมาถึงทันเวลาที่จะดับไฟโดยไม่ก่อให้เกิดความเสียหายมากนัก ระวังนะแฟรงค์ ลมกำลังแรง ค่อยๆเอาบันไดลงมา เธอคงไม่อยากทำให้มันหักนะ โอ้ไม่นะแฟรงค์ ตาของเธอบวม เจ็บไหม สงสัยจะมาจากควันไฟน่ะ เธอควรรีบไปโรงพยาบาล ไม่ต้องห่วงนะแฟรงค์ แอมเบอร์จะดูแลเธอเอง ว่าไงแอมเบอร์ แฟรงค์ไปดับไฟที่ธนาคารและดูเหมือนว่ามีอะไรเข้าตาเขาน่ะ เธอช่วยหน่อยได้ไหมเอ่ย แฟรงค์ แอมเบอร์จะตรวจเธอให้แล้วนะ โห ตาเธอแดงก่ำแล้วก็บวมมากเลย แฟรงค์ เธอควรรีบตามแอมเบอร์เข้าไปในห้องตรวจ ไฟสว่างจ้ามากเลยแอมเบอร์ อะไรเหรอแอมเบอร์ เธอเห็นไหมว่าอะไรทำให้ตาแฟรงค์แดงขนาดนี้ เศษขี้เถ้าจากไฟเหรอ มันต้องลอยมากับอากาศด้วยลมพวกนั้นแน่ๆยาหยอดตาจะช่วยล้างตาและบรรเทาอาการลงนะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ตรวจอีกทีให้แน่ใจว่าไม่มีอย่างอื่นอยู่ในนั้นแล้ว ทำอะไรต่อดีแอมเบอร์ เบบี้แอมเบอร์ หนูเป็นโจรสลัดหรอ งั้นต้องปิดตาข้างเดียว เอาล่ะแฟรงค์ แอมเบอร์ปิดแผลให้แล้ว ตาของเธอจะดีขึ้นเร็วๆนี้แหละ ขอบคุณที่ช่วยนะแอมเบอร์ แล้วก็ขอบคุณเบบี้แอมเบอร์ด้วย ช่างทำงานร่วมกันได้เยี่ยมจริงๆกลับสถานีดับเพลิงกันเถอะแฟรงค์ เผื่อมีคนต้องการตัวเธอ ราตรีสวัสดิ์นะแฟรงค์ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูอาการของเธอในอีกสองสามวัน เราเจอกันใหม่ครั้งหน้านะทุกคน